มาเบิ่งป้าบัวศรีถอนผักกาดหิ่นแล้วค่ะ ผักกาดหิ่นนี่ครบอายุถึงกำหนดถอนแล้วค่ะ อายุเท่าใดยาย
อายุประมาณ25วันนี่แหละ
ประมาณ25วันก็เก็บขายได้ผักกาดหิ่น ผักกาดหิ่นป้าบัวศรีนี่ก็สิมีอยู่แปลงหนึ่งค่ะ อันนั้นผักบุ้ง แต่ก่อนเพิ่นสิปลูกผักบุ้งไว้ เพิ่นก็ถอนไปแล้วมื้อวานนี้ค่ะ
หมดมื้อวานนี่ละ
นี่ค่ะ ผักกาดหิ่นนี่ก็อายุเท่าใดก็ 20กว่าวันแม่นบ่
20กว่าวัน
ก็ได้ถอน
ถอน
ปลูกง่ายคือผักบุ้งเนาะ
ปลูกง่ายคือผักบุ้งนี่ล่ะ
ผักบุ้งสองแปลงเก็บไปแล้วมื้อวาน เหลือผักกาดหิ่นไล่ๆกันได้เก็บต่อเนื่องเลยค่ะ
ต่อเนื่องกัน
ผักกาดหิ่นนี่เป็นจักซองนี่ได้แปลงหนึ่งนี่
สอง
สองซองได้แปลงหนึ่ง ซองละ15บาทเนาะ
แม่น
ลงทุนไป30บาท แล้วตอนนี้ผักกาดหิ่นราคาดีบ่
โลละ30บาท
พุ้นน่ะ โลเดียวก็ได้ทุนคืนแล้ว แล้ววิธีการดูแลการอีหยังนี่ เฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังจั่งใด
ห่วย ใส่ปุ๋ยก็หว่านเลยแล้ว ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียว
ใส่ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวค่ะ หว่านจักเทื่อ
สองเทื่อเหมือนผักบุ้งนี่แหละ หว่านพร้อมผักบุ้งเลย
หว่านปุ๋ยยูเรียสองเทื่อ ต้นทุนก็น่าสิบ่ถึงร้อยเนาะ เบิ่งแล้วน่ะ เพราะว่าปุ๋ยยูเรียก็
ปุ๋ยบ่เบิดพอโลดอกซ้ำนี่
ปุ๋ยยูเรียก็กิโลละ20กว่าบาท
แม่น
25บาท บ่ได้ฉีดยา เพราะว่าผักกาดหิ่นนี่ เห็นป้าบัวศรีละปลูกมาหลายรอบ ก็ว่าบ่ได้ฉีดยาเนาะยายเนาะ
แม่น
เบิ่งในใบงามบ่เป็นโรคเลย หนอนบ่กิน ผักกาดอันนี้หนอนบ่กิน น่าปลูก
แม่น น่าปลูกอยู่
น่าปลูกอีหลีค่ะ ต้นทุนก็ต่ำ
เหมือนกันกับผักบุ้ง อายุสิส่ำผักบุ้ง
มื้อนี้สิถอนเบิดบ่
บ่เบิดแต่นี่แม่ค้าเพิ่นเอา3กิโล
ถุงละ5กิโลพี่น้อง กิโลละ30บาท 5 35 150 แม่นบ่ ข้อยคิดถูกบ่
แม่น
ถุงละ150บาทพี่น้อง กิโลเดียวก็ได้ต้นทุนคืนละ ต้นทุนบ่ถึงร้อย วิธีต่อก่อนหว่านเมล็ดนี่เฮ็ดจั่งใดคือหว่านเมล็ดได้เสมอกันแท้ ได้
โอ้ย
ใส่ปุ๋ยฮองพื้นอีหยังบ่
บ่ได้ฮองเลย บ่มีหยังฮอง
บ่ได้รองพื้นตีแปลง
ธรรมชาติคือกันนั่นล่ะกับผักบุ้ง
ตีแปลงหว่านเลยว่าซั่น ผักบุ้งคือกัน เพิ่นบ่ได้รองพื้น บ่ได้เอาปูนขาววางบ่ยาย เอ้ย หว่านบ่ ปูนขาวก็บ่ได้หว่าน
บ่มีหยัง
ปลูกง่ายอีหลีค่ะ ว่าแต่ขยัน ได้เงินตลอดเลย ผักกาดหิ่นนี่ก็ขายดีพร้อม มีรถรับซื้อ พ่อค้าในบ้านเฮาเพิ่นก็รับซื้อคือกันค่ะ นี่ ป้าบัวศรีลาวก็หว่านได้เสมอกันอีหลี
ขายอยู่ตลอด
ได้ขายอยู่เบิดปี
แม่น
ปลูกได้ถึงยามแล้ง
คันขยันเฮ็ดน่ะ
ปลูกได้ทั้งยามแล้ง ยามฝน ยามหนาวเลยค่ะ ผักกาดหิ่นนี่
ขยันเฮ็ดแล้วก็บ่อดตายเพิ่นว่า
ป้าบัวศรีว่าขยันเฮ็ดบ่อดตาย
เพิ่นพาว่า
เบิดผักกาดหิ่นแล้วก็สิมีถั่วเด้อขายต่อ
<laughs>
แต่ว่าถั่วคือปลูกน้อยแท้นี่
โอ้ย เมล็ดพันธุ์เพิ่นเอาให้ก็เลยปลูกลองเบิ่ง
อันนี้เป็นขั้นทดลอง
แม่น ขั้นทดลองตัวบ่เคยปลูก
บ่เคยปลูกถั่วพันธุ์นี้ว่าเถาะ
แม่น
เป็นถั่วฝักยาวของสอนแดง ถั่วฝักยาวไอ้ที่ว่าหน่วยมันจะออกขาวๆ เขียวอ่อนนั่นเนาะ
แม่น
ออกเขียวอ่อนบ่แม่นขาวๆ ป้าบัวศรีทดลองปลูกเบิ่ง อันนี้ก็ประมาณถึง 40-50 ต้นบ่นี่
เยอะประมาณนั่นละ
ประมาณนั้น
40 ต้นนั่นละคือ
ปกติแล้วป้าบัวศรีเพิ่นสิปลูกผัก เอ้ย ปลูกถั่วลายเนาะ ที่เพิ่นปลูกประจำ
ถั่วลายนี่ พู้นปลูกอยู่ทุ่งนาเกิดแล้วละ
ปลูกอยู่แม่นบ่
ปลูกอยู่ทุ่งนาพู้น ผู้เพิ่นปลูกเพิ่นเอาไปปลูกให้แล้ว
มื้อนี้ก็อากาศดีดี มานั่งเก็บผักพี่น้องเอ้ย เป็นแต่มีความสุขนำลาว ป้าบัวศรีลาวเป็นคนมักเฮ็ดสวน ลาวสิมีความสุขกับการปลูกผักของลาว เห็นผักงามๆ จั่งซี้ แทบสิบ่อยากเก็บเลย เพิ่นว่าเอาไว้แยง
เออ เอาไว้ชมตัว
เอาไว้ชม แต่ว่าบ่ได้ก็ต้องขาย เบิ่งแปลงผักบุ้งเพิ่นนี่ก็ถอนออกแล้วมื้อวานนี่ สิเฮ็ดจั่งใดไว้นี่บัดนี้
ตากดินไว้ก่อน
ตากดินไว้ก่อน ยังบ่ทันฮู้ว่าสิเอาอีหยังมาลงอยู่ว่าซั่น
บ่ทันฮู้ว่าสิลงหยังอยู่
เพราะว่าเฮาต้องพักดิน
มีความสุขหลาย
ผักบุ้งนี่เฮาปลูกหม่องเก่าบ่ได้เนาะ มันเป็นโรคเนาะ เพิ่นว่าเนาะ
แม่น มันเป็นโรค เอาลง
โรคใบด่าง
บ่ได้
มาเดมาให้เนี่ยสองต้น
<laughs> แบ่งปันกันกินเพื่อนบ้าน ยายติ๋วมาขอ ยายไปกินกับหยัง
กินกับตำบักหุ่ง
ไปกินกับตำบักหุ่ง
จะกินไหมเนี่ย ว่าหลายมันอยากกินตำบักหุ่งว่ะ
ข้อยก็สิเอาคือกันล่ะ ข้อยสิไปกินกับป่น
เออ
จะมันงามคักงามแน่พุ้นนะ
เที่ยวรอกลางคืนหลาย
<laughs>
อยากกินตำส้มเลยเห็นบ่
ว่าแล้ว บ่เกิน 2 มื้อดอกว่ะ
อันนี้สิมีใบลายนิดนึง เนี่ย ใบลายอยู่ ก็สิแม่นหนอนหรือเพลี้ยเหรอ เป็นใบลายนี่ เป็นธรรมดา เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดยา ถือว่าน้อยอยู่ ถือว่าเป็นโรคน้อยอยู่ซ้ำเนี่ย บ่ได้ฉีดยานะ ใบงามอยู่
บ่ได้ใกล้ยาจักเทื่อหลาย แต่มันสิเป็นไป
แนะนำให้ปลูกเลยค่ะ
ยาข่อยปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษอีหลี ดูแลง่าย เป็นพืชที่แนะนำให้ปลูกเลย ได้เก็บขายได้ไวพร้อม
แม่น ทันเงินพร้อม
ทันเงินพร้อม
เฮ็ดผักบุ้งกับผักอันนี้ล่ะ มันไวแฮง
ต้นทุนก็ต่ำเนาะยายเนาะ
แม่น ต้นทุนก็ต่ำ ขอให้เกิดขึ้นมาเถอะ
เกิดได้มาดูแลก็บ่ยาก
ดูแลก็บ่ยาก
เอา คือมีต้นบักฮุ่งนำนั่น
ฮุ่งมันเกิดเอง
บักฮุ่งเกิดเอง
แม่น
ปล่อยไว้บ่หรือว่าสิถอนออก
โอ้ย ฆ่าหญ้าเบิดแล้วจักหน่อยนี่
เพราะว่าต้องเตรียมพื้นที่ไว้ใส่ผักอย่างอื่นเนาะ
แม่น
ต่อไปก็สิแม่นหว่านผักชีบ่ต่อ
สิหว่านผักชี
ผักชีก็เตรียมพร้อมแล้ว เมล็ดพร้อมแล้ว
เมล็ดพร้อมแล้ว ก็ขึ้นฉ่ายก็พร้อมแล้ว แต่ว่าหังบ่ทันพอแต้ม
เก็บนี่ต้องไปล้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ล้างแล้ว
ดินงามๆ เป็นดินสีดำ ปลูกผักงามพี่น้อง แต่ว่าก็ใส่ปุ๋ยคือเก่านั่นล่ะ
ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้กินแล้ว
บ่ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้กิน บ่ได้ขาย ได้กินอยู่
บ่ได้ขาย กินก็กินสิบ่แซ่บดอก บ่ใส่ปุ๋ยมันบ่อวบ
งามคักเบิ่งเนี่ย เฮ็ดอวยสวยอยู่ นั่งเก็บอยู่นี่อีกโดนบ่ ถ้าสิแล้วนี่
สิแล้วแล้วนี่
พอละแม่นบ่
แม่น 3 กิโล เพิ่นเอา 3 กิโล
รดน้ำนี่ก็รดทุกวันค่ะ ใส่ปุ๋ยสองเทื่อ สรุปแล้วผักกาดหิ่นเป็นผักที่ปลูกง่ายค่ะ เมล็ดพันธุ์ก็ซองละ 15 บาท แปลงนี่เพิ่นใส่สองซอง แล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรียไปสองเทื่อค่ะ อายุระยะการเก็บเกี่ยวก็ 20 กว่าวัน รดน้ำทุกมื้อค่ะ เพิ่นก็สิต่อสปริงเกอร์ มีหัวสปริงเกอร์ นี่ รดน้ำทุกวันเลย ถ้าผักได้น้ำได้ปุ๋ย ได้แสงแดดที่เพียงพอ งามแน่นอนค่ะ เป็นตาออนซอนคักยายเอ้ย
แนวขายแล้วบ่ได้ต่อเนื่อง
พอเก็บมาแล้วก็สิมาแพ็คใส่ถุงค่ะ เอามาล้างน้ำก่อน เฮ็ดถุงละจักกิโลเกาะ เฮ็ดถุงละ 5 โลค่ะ เบิ่งแน่ โอ้ อย่างงามเลย เป็นตาออนซอนคือหยังนี่ อันนี้ได้ถึง 5 โลอยู่บ่นี่ ถึงแล้ว 5 โล รายได้ของป้าบัวศรี ถ้าแม่นแล้วผักอันนี้สิเฮ็ดอีหยังต่อบาดนี้
จักสิปลูกหยังดอก หว่านผักอันนี้บ่จะได้ขายไวจังว่าอยู่
20 กว่ามื้อก็ได้ขายเนาะ